ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมนะครับ Evil Lock นะผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม World of Warships นะครับผมเป็นเกมอัด เป็นการอัดคลิปครั้งแรกของผมนะครับผมถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม เราก็จะออกรบเลย <laughs> มามันเป็นเกมแนวสงครามเลยนะผมก็เพิ่งโหลดมาเลยแหละ อยากเล่นมากนะครับผม ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน เล่นไปตาเดียวแล้วก็เลิกเลยนะครับผม ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เริ่มการลบ เริ่มเลย นี่นะผมเรื่องของผม อ๋อสุดยอด ผมลืมและชื่อเรืออะไรโอ เค ผมก็ลืมดูชื่อเลยนะ ว่าเขาทำโมเดลได้ดีมากเลยนะ เน้นรายละเอียดในยันผืนน้ำอ่ะ แม่งจะเจอนี่เป็นแนวไททานิก เจ๊นะผมการเล่นก็ มันจะมีอาร์มข้างขวา จะมี ไอ้ตรงแมปอะตรงที่เราจะเป็นเข็มทิศของเรือใช่ไหมผมจะแบบว่าเป็นการควบคุมเรือกด W โอเค ป้อมปืนใช้งานสีทิศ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  มันต้องมาทางนี้แน่นอน แล้วก็กด ต้องกดตัว A ค้างนะผมกับ B ค้าง เพื่อทำการเลี้ยงนะผม แม่งยุ่งยากคนละทางอีก โอเคเราจะเจอไหม ว่าเราเจอแน่นอนเลย โอเคยังไม่มีใครนะครับผม โอเคไปก่อน มันเสี่ยวมีคนอ้อม มา ล้างแค้นไททานิก ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย ไม่รู้ว่าจะมาทางนี้กันไหม เรื่องนี้ กลัวก็ไม่รู้นะครับผม โอเค โอ้
Enemy force sighted on the horizon.
โอ้ โอ้บิช ยิงสู้ยิงสู้กันไง <laughs> ยิงอะไรตัว นี่ตรงนี้ก็มี ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็ ยิง กดแซดเพื่อดูลูกกระสุน ยิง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  ไม่โดนเลย เอาไป ยิงยิง เยอะเกิน มานี่มา ปืนมีแค่3กระบอก อุ้ย ต้องโดนบ้างสินะ ตีเฉียดนิดเดียว อ๋อ โอเค ไปเลย เยยิงมัน ว้า อะไรวะเนี่ยลูกกระสุน มันก็ย้อยเกินกระสุนปืนใหญ่ เยี่ยโดน โอ้ไม่เด็ก ยิงยิงยิงเย้ วู้ โอ้ตรงนี้ก็ยังมี โอ้ เฮียเรียบร้อยกรรมการ โอ้วิช ได้ยินสิวิช โอ้ ไปเร็วไปเร็ว โดนยิงแล้ว เยี่ยม เร็วเร็วเร่ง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 ยิงแม่งทีเดียว3ลูกเลย เคเคเคไปเลยไปเลย มีตาเปล่าเลยล้มตัวเองค่ะ โอ้โหเลือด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  เลือดเลือดเลือด นุ่ม <laughs> โอ้มัน ไอ้ยังนี่ก็โคตรเดือดเลย อื้อพัง เยี่ย แกผม ทำลายหัวหนึ่ง ทำลายป้อมปืนใช่ไหม ก็มาหมดสภาพโอเค โอเคครับผม แป๊บนึงเดี๋ยวคิดไป เราคิด โอเคอัปเกรดไปเลย จะเอาเครื่องก็ดีนะ อยากซื้อซื้อไงอ่ะ ทำไงล่ะเรามันไม่มีตังค์ ที่อันนั้นผมก็ลองมาอุปกรณ์เหมือนกัน มา ที่มาเลย เราจะเล่นสัก3แมตช์นะผม ประตู ทีนะผมก็เอามาเลย การรบด้วยนะ ดูยังไงก็สวยนะเรือ โอ้ไททานิก โอ้ไททานิกแบบนี้ แม่งมีภูเขาน้ำแข็งด้วยนะผมโอเค เอาแล้วทำไมมันจะไปไหนเนี่ย ยิงฮิยิงฮิโอ้ ใช่
General quarters.
เจอโทษ ตามเป้าหมายอยู่ข้างหน้านะผม โอ้มีอะไรด้วยแฮะ ยิงได้ปะวะ ชี้ยิงไม่ได้ เราก็จะเลาะไปเลย มันมีกี่ป้อมปืนใน3เนาะ ไม่เห็นใครเลย
Let's give them a hard time. Attention, I need help.
นู่นไงเดี๋ยวนะ ตบตบตบ เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้ก็มี เจ็บ เจ็บโดนโดน โอ้โหเฉียด ยิงไป เราจะดูนะผมว่าจะโดนไหม กูตกลงน้ำไปก่อน ตามเป้า ตรงนี้จะโดนไหม เรียบร้อยโดนโดนโดน โอเคต่อ ยิงต่อเลย จากคนนี้ก็ทำดีเกินไป ตกโดนนะมันไม่โดน นี่ต้องยิงนี่โดนแน่นอน โอ้โหโดนอีก มันโดนป้อมปืนสามศอกมันไม่รออยู่แล้วไอ้เพื่อนเวนถอยไป ของจริงจัดการ เอาเลยเอาเลย โอ้โหแม่งโคตรสนุก เย็ดมาโดนอะไรวะนะ โอ้ได้ชาร์จแป๊บ ชาร์จแป๊บ ไม่โดน โดนอะไรวะ โอเค มันหยุดมันหยุด เฮ้ยมันโดนอะไรวะนะ โคตรแรงเลยป้อม
Victory is in sight.
ว้าว นี่ ไม่เป็นไร ลองใหม่ ขับ ประมาณนี้โอเคก็ลุย โดนตามเต็ม เยี่ย
Our victory is in sight.
เฮ้ยยิงยิงยิง ไม่โดน โอเคผมก็ยิง เอ้ย เฮ้ย ยิงยิงยิง เอ้ยไม่โดน เฮ้ย เปลี่ยนที่ ดูมือหน้าเลยนะ เอ้ เอ้าชนะเฉย โอ้โห จะยิงหูอยู่ โอเค เรานี่แทบจะไม่โดนอะไรเลย โอเค ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมเล่นอะไรอีก ต่อ สร้างเรือนี่คืออะไรวะ พร้อมขี่ ซื้อเรือนะผม ทำเรื่องกิจ ขี่ แล้วเราจะซื้อไงเนี่ย มันจะอัปเกรดอะไรอีกไหมเนี่ย วิจัย ใช่ เย่ โอ้ น่าจะซื้อได้นะ ใช่ เย่เราก็ซื้อเรือรบมาแล้วเรือรบใหม่ เย่ โอเคอยากออกรบอะ โอเค โอเคเหมือนว่าเรายังเอาเรือออกไม่ได้ใช่ไหม โอเค เอ้าทำไมออกรถไม่ได้วะ นะเรือในกองทัพของคุณมีระดับ5มากกว่า1,000ขาย เคเรือสหรัฐเราก็ขายเด็ก ไม่ใช่เรือสหรัฐนี่หว่า เรือนี้เราก็ ขายเด็ก เค ออกจาก ใช่ โอเคแล้วก็ลบได้ โอเคมาเล่นสักการนี้จบผมก็จะคลิปเพียงแค่นี้ก็เลยนะผมทีเรามาเล่นกันเลย โลแม่งโคตรนานเลย มาเราจะมาเป็นกองทัพเรือกันได้ มาอีกแล้วไททานิกไม่เอาเรือลำใหม่ของเรา อ๋อเป็นไง มันจะมีหัวกระสุน HE กับ EP นะผมเป็นกระสุน HE จะเป็นกระสุนระเบิดนะ ไอ EP นี่ตอร์ปิโดเปล่าก็ไม่รู้นะผม โอเคเราก็ค่อยใช้กันไป โอ้โหป้อมปืนนี่พร้อมเลย โอ้โหโมเดลยังเทพอ่ะ โอ้โหรู้ไหมว่าเรือเราจะใหญ่แค่คนเดียวนะเนี่ย
That's how it's done.
ทำไมเรือใหญ่มันยิ่ง บังคับยาก
Good luck and fair seas.
มันโอ้โหกี่ป้อมปืนเนี่ย มันปืนกี่ป้อม โอ้แปดป้อมปืน <laughs> ว่ามันต้องมีเดียมั่งแหละ มาไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะผม ยึดโดแปดป้อมปืนที่ตัว ดูป้อมปืน ใช่ใช่ นี่นะผมหาองศาการยิงก่อน ยิงกันตรงไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ต้องเป็นทด เป้าหมายอยู่ตรงหน้า โอ้โห ย้อนไปไม่ถึง นี่มายัง แซดตามมาแล้ว ว่ามัน ชี้ไป เปลี่ยนชีต แม่งกระจายเป็นขี้เลย ลูกแม่งก็ย้อยอีก โอ้โห เดือดสมรภูมิโลกของจริง เอาดิโดนแน่นอน โดนอีกโอ้โห โดนไหม โดนเรียบร้อย โอ้อะไรมา ดีวะ ตั้งป้อมปืน ตั้งป้อมเป็ด เรือคันใหม่นี่มันขับยาก
Our team has taken the lead.
นี่ ขับยากนะครับ เดี๋ยวอย่างยากเลย โอเค นี้ ยิงยิงยิง ลองจวงจวงโอ้โห มือจ้วงเลย ไปยิงอีอี ยิงดี เอาพังมาทั้งนั้น ยังไม่ทำเยี่ยเลย ปังปัง โอ้ยโดนเยอะโดนเยอะ ยิง ยิง โอเคโอ้เริ่มไม่อยู่เลย ไปตายซะอีกระเบิดเฮ้ย โอ้ยเปลี่ยนกระสุนดีกว่า โอ้โห นี่ โอ้ยโดน เดี๋ยวกูจะยิงจะยิงยิง
The ship is on fire.
โอ้โอ้ตาย ของจริง
Problem solved, sir.
บอกเลยว่าจริงจริง ปักปักปักเอ้ยเรียบร้อยยังไม่ตายอีก ไอ้เย็ดนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เรือรบหรือสักกระเบืออะไรเนี่ย โอ้ ขึ้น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 ไป ไป อีไม่ทัน
The ship is on fire.
โอ้โห ดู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  ดูเยอะดูเยอะ ตายหาแล้วเรือจะล่มแล้ว มันเลย โอ้เรือล่มเลย นี่เปลี่ยนหน่วยได้ใช่ไหม อ๋ออันนี้ก็เพื่อน นี่เราต้องกันเย่ชนะ แม่งโคตรสุดเลยโอเคนะผมถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับช่อง อีวิวเราด้วยผมงั้นก็บ๊ายบายครับ